เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเบิ่งทุกขั้นตอนแบบละเอียดนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การขุดหม่องจะสุมไฟค่ะ รวมถึงการวางเตาไปจนฮอดขั้นตอนสำเร็จถึงการเผานะคะ ไปฮอดการเก็บ เดี๋ยวจะพามาชมใกล้ๆ ค่ะ นี่นะคะ สำหรับยายแปรจะทำเป็นเอาปี๊บนะคะ เอาปี๊บมาตัด ให้มันเป็นหม่องจุดไฟนะคะ บ่ให้มันพิวได้หยังได้จั่งซี้นะ เฮาจะตัดปี๊บให้มันเป็นปล่อง ให้มันตรงกับตูดถังนะคะ นี่ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นตูดถัง เฮาจะสุมไฟใส่ข้างล่างนี่นะคะ ไฟจะขึ้นมาตรงปล่องข้างบน ให้มันทะลุขึ้นมาใส่ถังให้มันตรงกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะประกอบให้ดู ยกถังตั้งขึ้นนะคะ ให้ฮูที่เจาะในปี๊บกับฮูในก้นถังตรงกันค่ะ ทั้งปล่องล่อไฟแล้วก็ท่อคายแก๊สนะคะ เมื่อเฮาวางเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็ทำการเอาดินโอบรอบๆ นอกให้มันสนิทนะคะ เพื่อป้องกันแบบว่าไฟขึ้นมาบ่ให้มันพิวออกนะคะ ให้มันขึ้นถังได้แบบเต็มที่ค่ะ สำหรับเคล็ดลับในการเรียงไม้ก็บ่มีอิหยังหลายนะคะ เฮาเรียงลงไปได้เลยค่ะ แนวนอนก็ได้ แนวตั้งก็ได้ ตามไม้ที่เฮามี ตามถนัดนะคะ เรียงแบบใดก็ได้ ให้มันไม้ลงแจบๆ ให้ได้หลายที่สุด ถ้าเฮาเรียงไม้ลงได้หลายนะคะ ไม้ที่ออกมาเป็นถ่าน ถ่านเฮาก็จะได้หลายนะคะ แต่มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งแค่นั้นค่ะ อย่าให้ไม้ปิดปล่องไฟตรงนี้นะคะ เห็นบ่คะ ท่อน้อยๆ ตัวนี้ค่ะ อย่าให้ไม้ปิดแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นท่อแก๊สระบายลงไปทางลุ่มนะคะ สำหรับเคล็ดลับการเรียงไม้ก็บ่มีหยังค่ะ เดี๋ยวจะไปพาไปดูขั้นตอนการปิดฝาถังได้เลยค่ะ สำหรับการปิดฝาถังก็บ่มีหยังหลายค่ะ แค่เฮาปิดลงมาแล้วก็จุดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าถังของยายแปรตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบแบบบ่มีตัวล็อกนะคะ ก็คือเฮาจะจุดไฟข้างล่างได้เลย พอไฟติดแล้วเฮาจั่งเอาขี้ตมมาโอบปิดทางเทิงนะคะ จะปิดกันฮอยรั่วแล้วก็ปิดโป๊ะทางเทิง เพื่อเป็นฉนวนกันความร้อน เพื่อจะให้เตาเฮาอบได้ดีแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวไปจุดไฟกันเลยค่ะ มาที่นี่เฮาก็ก่อไฟได้เลยนะคะ เฮาก่อไฟติดแล้ว เฮาก็จั่งมาเอาขี้ตมปิดทางเทิงค่ะ กันฮอยคิวฮอยรั่ว ตอนนี้คือเราสุมไฟไปก่อน สูตรของยายแปรจะเฮ็ดแบบนี้นะคะ สุมไฟให้ติดแล้วเราจั่งไปเอาขี้ตมปิดข้างบนค่ะ
ก่อไฟไม้น้อยติด เฮาก็หาไม้ท่อนใหญ่ๆ ใส่ได้เลยค่ะ
สำหรับง่ายางมื้อนี้เฮาก็ไปเก็บมาจากสวนยางพารานี่นะคะ ไกลๆ นี่ แต่ก่อนยายแปรเฮ็ดเป็นถังเผาแบบตัว L เนาะค่ะ มันต้องใส่น้ำมันเครื่อง บัดทีนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเฮ็ดเป็นแบบนี้ เพราะว่าไม้ฟืนเฮาหลายเนาะค่ะ เฮามีฟืนไม้ยางพาราตกลงมาเต็มสวนอยู่นะคะ เฮาเก็บไม้ยางพารามาเฮ็ดฟืน มันก็จะเฮ็ดให้สวนเฮาแปนนำเนาะ ยายแปรก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เชื้อเพลิงหลายนะคะ สำหรับคนที่มีสวนยางพาราว่าซั่นเถาะ แนะนำเฮ็ดเตาแบบนี้ดีกว่าเฮ็ดตัว L ค่ะ ซึ่งการอบการทำงานภายในคือกันเบิด เพียงแค่แตกต่างกันสำหรับการวิธีสุมไฟแค่นั้นเองนะคะ ถ้าตัว L เราต้องใส่น้ำมันเครื่องเก่านะคะ สำหรับใส่ตรงนี่คือเฮาสุมฟืนใส่ข้างล่างได้เลยค่ะ นี่นะคะ เฮาก่อไฟ ไฟเริ่มขึ้นมานำท่อค่ะ ถังก็จะเริ่มอบความร้อน มาทีนี้เฮาก็จะไปเอาอันขี้ตมนะคะ มาปิดฝาทางเทิงค่ะ เพราะว่าฝาตัวนี้ สำหรับถังตัวนี้นะคะ ฝาบ่มีตัวล็อกค่ะ ใส่ขี้ตมในการล็อก ในการปิดเป็นฉนวนกันความร้อนนะคะ เมื่อไฟเฮาติดแล้วนะคะ ไฟมันจะขึ้นตรงปล่องนะคะ มันจะมีควัน มีฮอยผิวนะคะ เพราะว่าเตารุ่นนี้บ่มีตัวล็อกนะคะ ก็จะใส่แบบนี้แทนนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ เป็นขี้ตมนะคะ เป็นขี้ตมปิดตามฮูเนาะ
เอาดินเหนียวกอยใส่น้ำให้มันเป็นขี้ตมนะคะ แล้วเฮาก็ตักมาปิดฝาถังค่ะ ปิดตามฮอยที่มันรั่วนะคะ เพราะว่าฝาถังเฮาบ่ได้มีตัวล็อกค่ะ เฮาก็จะใส่ขี้ตมนี่ปิดฮอยรั่วแทนการล็อกนะคะ อุดฮอยที่มันรั่ว แล้วหลังจากนั้นเฮาก็เทราดเต็มฝาถังเลยนะคะ เพื่อเป็นฉนวนกันความร้อนค่ะ ให้เตาเฮาอบได้ดี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งการปิดฝาเตาแบบใกล้ๆ ค่ะ
นี่นะคะ เมื่อเฮาปิดอ้อมแล้ว มันก็จะบ่มีฮอยผิวนะคะ หลังจากนี้ทีนี้เฮาก็เทราดนี้เลยค่ะ รอบบนนี่เลย มันก็จะเป็นการ เป็นแบบเหมือนแทนฉนวนกันความร้อนเนาะค่ะ เอาขี้ดินมาโอบให้มันเต็มนี่เลย มันจะเป็นฉนวนกันความร้อนอีกแบบหนึ่ง ก็จะเฮ็ดให้ถ่าน ให้ไม้ ให้เตาถังเฮาแบบอบได้ดีนะคะ และนี่ก็คือวิธีการปิดถังแบบบ่มีตัวล็อกนะคะ
ถ้าเฮ็ดแบบเจาะตูดข้างล่าง เฮาก็จะลำบากในการจุดไฟแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าเฮาต้องคอยสุมไฟใส่จนกว่าไม้จะคายแก๊สออกมาเผาตัวเองโดยอัตโนมัติได้นะคะ เฮาเอาขี้ตมโอบรอบข้างฝาถังเสร็จแล้ว เฮาเทราดฝาถังได้เลยค่ะ เทราดแล้วเฮาก็มาเขี่ยๆ ให้มันเรียบนะคะ ให้มันเสมอกันทั่วฝาถัง การเฮ็ดแบบนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนได้แบบดีเลยค่ะ ในการปิดฝาถัง
นี่นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการปิดฝาถังทั้งเบิดเลยค่ะ ขี้ตมโอบแทนฉนวนกันความร้อนนะคะ บัดทีนี้เตาเฮามันก็จะอบได้ดีนะคะ เกลี่ยๆ ให้มันทั่ว ให้มันเสมอกันนะคะ ปิดให้เต็มปากถังไปเลย นี่มันก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เนี่ยวิธีปิดเตา ถ่ายให้เบิ่งแบบใกล้ๆ ชัดๆ ค่ะ อยากทราบตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้จ้า
มื้อนี้ก็ได้มาเผาถ่านแล้ว ก็เฮ็ดคลิปแปลกๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปก่อน